สวัสดีจ้ะเพื่อนๆจ๋า วันนี้สารสจะมารีวิวสั่ง Shopee นะฮะ รู้ซื้อวันก่อนสั่งหลายอย่างมาก เราลองดูว่าวันนี้นี่คือชิ้นแรกที่สั่งมา เราซิว่าจะได้อะไรนะฮะ นะฮะ จากร้านที่มีชื่อว่า Lavenderlifrstyle Lavender Cute Daily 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 ตื่นเต้นจังเลยค่ะ รู้สึกมันคืออะไร Oh my god <laughs> แกคืออะไรอ่ะ ฉันสั่งที่ อ๋อ ฉันสั่งไอ้นั้น ที่เก็บน้องฟองน้ำนะฮะ เวลาล้างจานเสร็จก็จะได้แบบเก็บเป็นที่เป็นทาง เออ Oh my god นี่คือชิ้นแรกฉันได้ ได้ชิ้นเล็กเลย เออ เออ เป็นเหล็กดูแข็งแรงแต่ แต่ทำไมเป็นอย่างเงี้ย อ๋อ มันเป็นเหล็กแต่มันมีสติกเกอร์แบบคลุมไว้เพื่อไม่ให้แบบ อ่า สิ อืม สิ อู้ โอเคอยู่เหอะ ดูดีดูแบบสะอาด หรูหราเช็ดนิดนึงนะคะ ต้องเช็ดให้นะแบบเหอะเหอะของใหม่ค่ะ เราต้องเช็ดนิดนึงนะคะ อ่า เช็ดนิดนึงนะคะ สวยแม่ นี่รู้สึกว่าประมาณกี่ริงไม่จำไม่ได้อ่ะ สามริงเปล่าวะ จำไม่ได้ อ่า ดูใหม่เลยฆ่าเชื้อโรคก่อนนะฮะ อืม โอเค แล้วก็มันจะมีกาวสองหน้าข้างหลัง เดี๋ยวเราลองไปติดกันนะฮะ โอเค ก่อนที่เราจะติดเราต้องมามั่นใจก่อนว่า อ่างของเราแห้งนะฮะ ไม่เปียกนะฮะ เช็ดเช็ดเช็ดนิดนึง เออ โอเค แล้วก็ทิชชู่ด้วยแล้วกัน เพื่อความมั่นใจนะฮะว่า เออ มันแห้งจริงๆเว้ยแกอะไรเงี้ย โอเค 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 แล้วก็ทีนี้ เอาซ้อมก่อน ตั้งตรงนี้ได้แหละเนาะ ตั้งตรงนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวลองดูสิ มันจะเป็นเยี่ยงไร ฉันจะเริ่มแล้วนะ ฉันจะแปะนางแล้วนะ แกะแล้วนะคะ จะเริ่มแล้วนะคะ ตรงนี้เหรอ ตรงนี้กันนะ สไลด์ชึบไหน ใช้ได้หรือเปล่า Oh my god มันก็จะเอียงเอียงหน่อยแก โอเค ดูสิ ดูแบบ เออ ดูแบบนางมีที่อยู่เป็นของตัวเองแล้วนะคะ โดยไม่ต้องไปตั้งตรงนี้แล้วนะคะ เออ โอเคค่ะ จบการรีวิวของที่สั่งจาก Shopee ชิ้นแรกวันนี้นะคะ จบปิ้ง